การครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านชนบทอันเงียบสงบ โอบล้อมด้วยขุนเขาเขียวขจี มีเด็กหญิงนามว่า ดาวเรือง อาศัยอยู่กับพ่อ ผู้ใจดี แต่ร่างกายอ่อนแอ และแม่เลี้ยง ผู้แต่งตัวหรูหรา หน้าตาคมคาย ผิวขาวผ่อง แต่จิตใจช่างโหดเหี้ยม ดาวเรือง มีผิวคล้ำ หน้าตาน่ารัก ดวงตากลมโตเป็นประกายแห่งความเมตตา เธอเป็นเด็กหญิงวัย10 ขวบ ผู้มีจิตใจงดงาม ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ หลังจากการจากไปของแม่ผู้ให้กำเนิด ชีวิตของดาวเรืองก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พ่อของเธอล้มป่วยลงด้วยโรคร้าย และต้องใช้เงินทองจำนวนมากในการรักษา ทำให้แม่เลี้ยงมีอำนาจและอิทธิพลมากขึ้นในบ้าน แม่เลี้ยงมักจะใช้ถ้อยคำที่รุนแรง และปฏิบัติกับดาวเรืองอย่างไม่เป็นธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีน้องแพร ลูกสาวแท้ๆของแม่เลี้ยง ซึ่งเป็นเด็กหญิงขี้อิจฉาและเอาแต่ใจอยู่ด้วย น้องแพรจะคอยยุแยงให้แม่เลี้ยงลงโทษดาวเรืองอยู่เสมอ ดาวเรืองต้องทำงานบ้านหนักสารพัดตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ไม่ว่าจะเป็นการหุงหาอาหาร ซักผ้า ทำความสะอาดบ้าน ไปจนถึงการดูแลไร่นาที่แสนกว้างใหญ่ ในขณะที่น้องแพรไม่ต้องทำอะไรเลย ได้แต่แต่งตัวสวยๆ และนั่งเล่นสบายๆทุกวัน แม้ชีวิตจะลำบากเพียงใด ดาวเรืองก็ไม่เคยปริปากบ่น เธออดทนและตั้งใจทำงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย วันหนึ่ง ขณะที่ดาวเรืองกำลังเก็บผักอยู่ในป่า เธอได้พบกับยายคำ หญิงชราใจดีประจำหมู่บ้าน ยายคำเห็นดาวเรืองทำงานหนักตัวมอมแมม และสังเกตเห็นร่องรอยความเศร้าในแววตาของเด็กหญิง ด้วยความเมตตา ยายคำจึงยื่นขนมเล็กๆ น้อยๆ ให้ดาวเรือง พร้อมกับพูดปลอบใจและให้กำลังใจ ดาวเรืองรู้สึกอบอุ่นใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอเล่าเรื่องราวความทุกข์ใจให้ยายคำฟังทั้งหมด ยายคำรับฟังด้วยความเข้าใจ และให้คำแนะนำว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ให้ดาวเรืองยึดมั่นในความดีและความซื่อสัตย์เสมอ เพราะความดีจะคุ้มครองเธอในที่สุด ข่าวความดีของดาวเรืองเลื่องลือไปถึงหูของเจ้าป่าผู้วิเศษ ผู้พิทักษ์ป่าและสรรพสัตว์ เจ้าป่าผู้วิเศษอยากจะทดสอบจิตใจอันบริสุทธิ์ของดาวเรือง จึงแปลงกายเป็นชาราท่าทางอิดโรย เดินทางมาถึงบ้านของดาวเรือง และขอน้ำดื่ม แม่เลี้ยงและน้องแพรเห็นดังนั้น ก็แสดงความรังเกียจและขับไล่สายส่งชารา แต่ดาวเรืองกลับรีบนำน้ำสะอาดและอาหารมาให้ชาราด้วยความเต็มใจและถ่อมตน ชารากล่าวขอบคุณและบอกว่าเขาจะมอบพรให้แก่เธอ ดาวเรืองขอพรให้พ่อของเธอหายป่วย เจ้าป่าผู้วิเศษยิ้ม และบอกว่าพรนั้นไม่อาจให้ได้โดยตรง แต่เขาจะให้เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาแก่เธอ หากเธอปลูกและดูแลมันด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อต้นไม้เติบโต ผลของมันจะช่วยนำทางเธอสู่ทางออกที่ดีที่สุด ดาวเรืองนำเมล็ดพันธุ์ที่ได้จากชาราไปปลูกในกระถางเล็กๆที่มุมบ้าน เธอรดน้ำพรวนดินทุกวันด้วยความรักและความหวัง เมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตอย่างรวดเร็ว กลายเป็นต้นไม้เล็กๆที่มีใบสีเขียวสดใส และออกดอกสีขาวบริสุทธิ์ แม่เลี้ยงและน้องแพรมองด้วยความเย้ยหยัน คิดว่าเป็นเพียงต้นไม้ธรรมดา แต่ดาวเรืองกลับรู้สึกถึงพลังบางอย่างจากต้นไม้นั้น วันหนึ่ง พ่อของดาวเรืองอาการทรุดหนัก แม่เลี้ยงพยายามขายที่ดินและทรัพย์สินเพื่อนำเงินมารักษา แต่ก็ไม่เพียงพอ ดาวเรืองเฝ้าดูแลพ่อไม่ห่าง และปรึกษาต้นไม้แห่งปัญญา ต้นไม้มีผลออกมาเป็นผลึกแก้วใส เมื่อดาวเรืองสัมผัส ผลึกแก้วนั้นก็แสดงภาพในอดีตให้เธอเห็น มันเป็นภาพที่แม่เลี้ยงได้ยักยอกเงินทองของพ่อไปใช้จ่ายส่วนตัวจำนวนมาก ทำให้พ่อไม่มีเงินรักษาตัวอย่างแท้จริง ดาวเรืองเสียใจมาก แต่ก็รู้ว่าเธอจะต้องทำอะไรบางอย่าง ดาวเรืองตัดสินใจนำเรื่องราวทั้งหมดไปปรึกษากับยายคำ ยายคำตกใจมาก และแนะนำให้ดาวเรืองนำหลักฐานที่เห็นจากผลึกแก้ว ไปแจ้งแก่ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน เมื่อความจริงปรากฏ แม่เลี้ยงและน้องแพร ถูกชาวบ้านประณาม และถูกลงโทษให้ทำงานชดเชยสิ่งที่ทำผิดไป ส่วนเงินที่แม่เลี้ยงยักยอกไป ก็ถูกนำกลับคืนมาเพื่อใช้ในการรักษาพ่อของดาวเรือง พ่อของดาวเรืองค่อยๆฟื้นตัวและอาการดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อพ่อหายดี ดาวเรืองและพ่อได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอีกครั้ง ดาวเรืองยังคงเป็นเด็กหญิงผู้ใจดีและมีความเมตตา เธอแบ่งปันความรู้ที่ได้จากต้นไม้แห่งปัญญาให้แก่ชาวบ้าน ช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนแม่เลี้ยงและน้องแพร แม้จะถูกลงโทษ แต่ดาวเรืองก็ไม่ได้ถือโกรธ เธอหวังว่าทั้งสองจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดี เรื่องราวของดาวเรืองถูกเล่าขานไปทั่วหมู่บ้าน และกลายเป็นตำนานแห่งความดีงาม ต้นไม้แห่งปัญญายังคงเติบโตอยู่ที่บ้านของดาวเรือง เป็นสัญลักษณ์เตือนใจว่า ความดี ความซื่อสัตย์ และความอดทน จะนำพาชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริงเสมอ ไม่ว่าอุปสรรคจะหนักหนาสาหัสเพียงใด หากเรายึดมั่นในคุณธรรม เราก็จะไม่มีวันพ่ายแพ้ เฉกเช่นดาวเรืองผู้ไม่แพ้